มีวันหนึ่ง
ต้องไป
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง
ใจต้อง
กำลังดูเอ่อหนอนน่ะว่าเขาจะกินดีไหมไส้เดือนทอด ฮ่า ในเวลาต่อมา เขา ก็ได้เอาไส้เดือนทอดไปให้ยายของเขา แล้วเขาก็บอกว่า ไม่อร่อยเลย เพราะว่าไส้เดือนทอดนั้น มันยังไม่สุก
แล้วแมวมามันมาอ่ะ แมวมันใส่เค้กมันอ่ะ
แล้วเขาก็เห็นแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมา
ไอ้น้องโอครับแม่ เออ เกิดกี้ที่พี่น้องมันเปิดกระจกมาเหรอเออพี่น้องนั่งซ้ายน้องโอกับครับ
เขาก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยไปดู
ไปกาดฮันนิงโอ้โหมันไปมันสุดขั้วโลกเลยนะแม่มันไปกาดอะ
ในเวลาต่อมา เขาก็รดน้ำ
พี่น้องอ่ะ
แล้วก็จบ
ปิ๊กบ้านจากบ้านมันมากาดเพียเนี่ยจังเผือกเพีย
อ๋อนะลูกมา
แล้วเขาก็เบื่อมาก เขาก็เลยไม่มีอะไรทำ
ถ้าไปบ้าน
ในเวลาต่อมาเขาก็เลยจะหาอะไรทำสักหน่อย
เออ
แต่เขาก็ไม่มีอะไรทำเลย เขาก็เลยออกไป
ต้นไม้ครับกาดไหนเนี่ย น้องนอนกับลูก
แล้วก็ตอนสุดท้ายเขาก็มารดน้ำ
แหม